คำปฏิญาณตนต่อต้านการทุจริต โรงเรียนบ้านสวายสอประชาบูรณะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง ข้าพเจ้า นายณัฐวุฒิประวันรำ
นางชาญเอื้อสามารถ
ขอกล่าวคำปฏิญาณว่า
ขอกล่าวคำปฏิญาณว่า
หนึ่ง
หนึ่ง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะร่วมมือกัน
จะร่วมมือกัน
ต่อต้านการทุจริต
ต่อต้านการทุจริต
ทุกรูปแบบ
ทุกรูปแบบ
เพื่อนำพาบ้านเมือง
เพื่อนำพาบ้านเมือง
ไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง
ไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง
อย่างยั่งยืน
อย่างยั่งยืน
สอง
สอง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะไม่ใช้ความรู้ความสามารถ
จะไม่ใช้ความรู้ความสามารถ
เอาเปรียบเบียดเบียนผู้อื่น
เอาเปรียบเบียดเบียนผู้อื่น
และจะประพฤติปฏิบัติหน้าที่
และจะประพฤติปฏิบัติหน้าที่
อยู่ในกรอบ
อยู่ในกรอบ
ของความซื่อสัตย์สุจริต
ของความซื่อสัตย์สุจริต
สาม
สาม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะเคารพกฎหมาย
จะเคารพกฎหมาย
กติกา
กติกา
และระเบียบของสังคม
และระเบียบของสังคม
อย่างเคร่งครัด
อย่างเคร่งครัด
จะร่วมมือ
จะร่วมมือ
เพื่อสร้างสรรค์สังคม
เพื่อสร้างสรรค์สังคม
ที่มีจริยธรรม
ที่มีจริยธรรม
คุณธรรม
คุณธรรม
และธรรมาภิบาล
และธรรมาภิบาล
สี่
สี่
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะไม่ยอมเป็นเหยื่อ
จะไม่ยอมเป็นเหยื่อ
ของค่านิยม
ของค่านิยม
การติดสินบน
การติดสินบน
จะไม่ใช้อำนาจหน้าที่
จะไม่ใช้อำนาจหน้าที่
เอาประโยชน์ส่วนรวม
เอาประโยชน์ส่วนรวม
มาเป็นประโยชน์ส่วนตน
มาเป็นประโยชน์ส่วนตน